เมืองโตขึ้น ตำแหน่งเหล่านั้นมันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นพอตำแหน่งเปลี่ยน เรื่องของฮวงซุ้ยฮวงจุ้ยชัยภูมิมันก็เปลี่ยนตามพอเมืองเติบโตมันเป็นเรื่องปกติที่เขาเรียกสุสานต่างๆก็จะต้องเล็กลงหรือโดนบีบรัดมากขึ้นเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าในมุมมองของความเชื่อมันส่งผลกับลูกหลานไหมส่งผล เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ต้องปรับเปลี่ยนขยายคำว่าปรับเปลี่ยนก็คือ จากเป็นฮวงซุ้ยก็อาจจะต้องไป ดำเนินการฌาปนกิจให้เป็นเถ้าอัฐิ อันนี้คือปรับเปลี่ยนใช่ไหมฮะจากรูปร่างก็มาเป็นเถ้าอัฐิแล้วก็ขยายก็คือขยายไปนอกเมือง ก็อาจจะไปอยู่ ในฮวงซุ้ยที่เป็นช่องเป็นบล็อกเก็บ อย่างเงี้ยก็มีอันนี้ก็คือเป็นมุมมองที่กำลังเกิดขึ้นปัจจุบัน ที่เราอยู่ที่ตรงนี้นะครับสุสานวัดดอนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเมืองรอบตึกอาคารบ้านช่องรอบซึ่งถามว่ามุมมันเปลี่ยน ทิศมันเปลี่ยนกระแสลมเปลี่ยน ข้างหน้าเป็นน้ำใช่ไหมฮะก็คือแม่น้ำเจ้าพระยามันได้ตำแหน่งชัยภูมิของเขาแต่เมื่อก่อนมันไม่มีถนนสูงไม่มีอาคารสูงเพราะฉะนั้นตำแหน่งมันได้ครบแต่ปัจจุบันพอเปลี่ยนตำแหน่งปุ๊บพลังงานที่มันเกิดขึ้นในฮวงซุ้ยมันก็เปลี่ยนไปด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีผลกระทบ ถ้าในความเชื่อเขาเรียกในความเชื่อก็อาจจะมีผลกระทบกับลูกหลานในวงตระกูลเพราะฉะนั้นผู้ที่ สนใจทางด้านศาสตร์นี้เขาก็จะหาทางปรับเปลี่ยนขยาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขยายจากที่นี่ไปไว้ที่อื่นส่งผลกระทบก็คือเช่นถ้าในความเชื่อแล้วกันเราพูดถึงความเชื่อล้วนๆก็คือ ธุรกิจเงินทองหรือแม้แต่กระทั่งสุขภาพ เพราะอย่างบางคนที่เชื่อเลยก็คือบางทีฮวงซุ้ยแตกร้าวเนี่ยลูกหลานก็มีปัญหา แล้วพอไปดูที่ฮวงซุ้ยจริงมันแตกร้าวจริงหรือฮวงซุ้ยรกร้าง บ้านช่องห้องหอที่อยู่ลูกหลานตระกูลมีปัญหา สภาวะอยู่ไม่เรียบร้อย เขาเรียกมันส่งผลถึงลูกหลาน
ฮวงซุ้ยที่ดีที่มันถูกหลักตามฮวงจุ้ยก็ มันควรจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างอาจารย์
ง่ายๆครับก็คือ1มีลานเหม่งตึงลานเหม่งตึงคือลานหน้าบ้านเราเรียกว่าลานหน้าบ้านแล้วกันนะคือข้างหน้าต้องเป็นลาน จะมีน้ำก็ได้ไม่มีน้ำก็ได้แล้วแต่ทิศอันนี้ก็ต้องเรื่องรายละเอียดอีกตำแหน่งเสือตำแหน่งมังกรต้องชัดเจนเสือก็คือเป็นลักษณะป่าเป็นลักษณะพื้นที่ที่มีสวนหย่อมต้นไม้ ตำแหน่งมังกรก็คือมีน้ำไหลเคลื่อนไหวถนน ตำแหน่งเต่าก็คือต้องมีภูเขามีเนินหรือมีตึกอาคารที่รูปทรงสมบูรณ์ อันนี้คือฮวงซุ้ยที่สวยงามถูกต้อง แล้วก็ต้องมีลม ว่าลมเข้าทิศนี้เท่านั้นนะเข้าทิศนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีในรายละเอียดอีกฟ้าดินคน สามอย่างนี้ต้องประสานกัน ฟ้าก็คือดวงเกิด คืออย่างที่เราคุยกันเรื่องโหราศาสตร์ไทยเรื่องของดวงดาว อันนี้คือดวงเกิดคือฟ้า ดินคือชัยภูมิ ถ้าทางคนไทยเราเรียกชัยภูมิ การตั้งบ้านแปลงเมือง หรือแม้แต่ทั้งฮวงซุ้ยก็ตาม เหล่านี้คือดินเขาเรียกพลังงานอย่างดิน คนก็คืออะไร คนก็คือวิถี จะเป็นคนดีคนชั่วทำอาชีพอะไร เหล่านี้สามอย่างนี้ต้องประสานกัน ถ้าประสานกันความรุ่งเรืองร่ำรวยเกิด แต่ถ้าอย่างไหนด้อยก็ต้องไปแก้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นในความเชื่อต่างๆ เหล่านี้เราก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวเองว่าเราครบหรือเราขาดตรงไหน และก็ไปเติมให้เต็ม ไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกอย่างพิสูจน์ได้